สวัสดีครับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม ลูกศิษย์และลูกหาที่ติดตามฟังคลิปผม วันนี้ผมจะอธิบาย เรื่องปฏิจจสมุปบาทนะฮะโดยผมคิดสูตรขึ้นมาเอง ก็ใช้สูตรของพุทธเจ้าแต่ว่าเสริมเติมแต่งขึ้นมา เสริมเติมแต่งขึ้นมา แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ท้ายคลิป เพราะตอนนี้จะยังไม่อธิบายนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่ง คือจะเล่าหัวข้อธรรมไปเรื่อยๆก่อน นะครับ คืออย่างนี้นะฮะการฟังคลิปผมฟังธรรมะผมเนี่ย ต้องฟังนะฮะต้องตามฟัง ทำแท้ฟังจนมันตื่นขึ้นมาเองไม่ใช่คิดตามจนเข้าใจอันนั้นของปลอมนะฮะ คุณต้องฟังจนเป็นสมาธิจนมันตื่นโพลงขึ้นมาก่อนตื่นรู้ตื่น เข้าไปข้างในก่อนนะฮะ จิตมันต้องพลิกก่อนอันดับแรก คือกลายเป็นรู้ตัวทั่วพร้อมขึ้นมาก่อนนะฮะไม่งั้นถ้าทำไม่ได้ก็ต้องให้ผมปลดล็อกตรงเนี้ย ผมจะบอกเสมอนะฮะ เพราะว่าธรรมะนี่มันละเอียดอ่อนมากเลยฮะ มันหลงกันเยอะพูดง่ายๆถ้ายังไม่ดับสัญญามโนกรรมก็ไม่สามารถดับภพชาติได้หมดครับ ยังต้องเกิดอีกอันนี้คือผมจะบอกให้รู้นะฮะ มันยังต้องเกิดอีก คนไปไม่ถึงตรงนี้ไปติดที่ความรู้เยอะมากเลยฮะ รู้ตามสังขารนะรู้ว่าตัวเองเข้าใจนะฮะ ข้ามไม่ได้ผมจึงคอยบอกตลอดว่าอย่าประมาทในธรรมที่อาจารย์สอนถ้ายังไม่ถึงที่สุดเพราะมันจะไปติดตัวรู้ตามสังขารนะฮะ รู้ข้างนอกอ่ะ มันยังไม่รู้ว่าหลงข้างในตัวนี้ สำคัญมากฮะถ้ายังไม่รู้ว่าหลงข้างในนี่มันอาสวะมันไม่หลุดออกมานะฮะ ถ้ารู้ว่าหลงข้างในทั้งหมดสัญญามันจะดับเลยนะฮะ หรือดับสัญญาก่อน เหมือนคุณบัว ดับสัญญาก่อนค่อยมารู้ทีหลัง หรือดับสัญญาก่อนต่อมาค่อยรู้ว่าหลงรู้ตามสังขารทั้งหมดว่าคุณบัวเนี่ยแม่บ้านผมเนี่ย เธอตื่นรู้ขึ้นมาก่อน ถึงมาวันนั้นได้คุยธรรมะก็ดับพึบไปเลยแล้วค่อยมารู้ว่าทุกอย่างมันสิ้นมันถอนออกมาทั้งหมดนะฮะ มันถึงเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ และอีกหัวข้อหนึ่งคำว่าไม่มีอะไรเลยนี่มันดับหลงก่อนมันถึงจะรู้ไม่ใช่ ไปฟังแล้วมโนเอาคิดเอาว่าไม่มีอะไร แล้ว หลงหมดฮะมันจะหลงไปหมด หลงอะไรหลงรู้ว่ามันไม่มีอะไร แต่มันมีอยู่ที่ปรุงว่าไม่มีอะไรน่ะคือมันมีอยู่นะครับ หัวข้อต่อไปการรู้ทันสังขารยังไม่จบนะฮะมันมีตัวคอยปรุงและมีตัวคอยรู้คอยเข้าใจอยู่ ตัวสัตตนังหรือนายช่างหรือสัญญามโนมันต้องดับครับมันซ้อนอยู่ในสังขารในวงจรปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ เกิดดับเร็วมากจึงต้องอาศัยสติสมาธิและปัญญารวมเป็นหนึ่งถึงจะกำจัดมันแบบฉับพลันได้ที่จริงไม่มีหาอะไรเลยนะฮะ คุณ หลงทั้งหมด และถ้าคุณประมาทคุณจะถูกล็อกสเปคไว้ตรงนี้นะฮะ ไม่สามารถจบภพชาติได้ในชาตินี้และถ้าคุณกลับมาดูถูกเพ่งโทษอาจารย์ก็น่าจะอีกหลายภพชาติผมจะบอกนะฮะมันเป็นการประมาทบังทำแท้ไว้นะฮะ คือมาเพ่งโทษอาจารย์ก็น่าจะอีกหลาย ภพชาติด้วยความประมาทสร้างวิบากไว้ ด้วยความไม่รู้ด้วยความประมาทนะฮะ ผมจึงมาเตือนด้วยความหวังดีครับอาจารย์วิทย์ไม่เคยทิ้งลูกศิษย์นะฮะ มีแต่ลูกศิษย์ทิ้งอาจารย์วิทย์ ผมจะบอกให้ ผมถึงต้องบอกให้ฟังธรรมอาจารย์จนมันบรรลุจริงๆเมื่ออาจารย์เปิดให้มันถึงจะปฏิเสธอาจารย์ไม่ได้ถึงจะรู้ถึงคุณค่าของอาจารย์ที่มาสอนจนถึงที่สุด อย่างเช่นคุณณัฐวุฒิคุณกันและลูกศิษย์ผมอีกหลายๆคนเขาหลุดฉับพลันแล้วยังต้องทบทวนธรรมอาจารย์เป็นปี2ปีก็มี จนสัญญามโนมันหมดฤทธิ์รู้แจ้งแทงตลอดในกองสังขารทั้งหมดนะฮะ ไม่งั้นจะกลับมาหลงสังขารอีก ศิษย์พุทธะในสมัยพุทธกาลจึงเหนียวแน่นเห็นคุณค่าตถาคต อยู่กับพุทธะจงถึงวาระสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะฮะจนท่านปรินิพพานนะครับ และผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับด้วยความไม่รู้ เนี่ยแหละความประมาทลูกศิษย์ที่กลับมาดูหมิ่นและเนรคุณผมคิดว่าตัวเองรู้แค่รู้เฉยๆแค่ได้ตัวรู้มา และอยากสอนหลงสังขารหมดเลยนะฮะ หลงรู้ถูกสังขารปรุงแต่ง หลอกหมดเลยหลอกให้เข้าใจ มันปรุงได้สารพัดนะฮะ อย่างที่ผมเคยพูดหลายๆคลิปปรุงดีปรุงชั่วปรุงอะไรได้หมด แต่มันจะไม่เอาชั่วหรอกมันจะเอาแต่ดีมันจะปรุงแต่ตัวดีไว้ มันปรุงได้สารพัดครับ พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ในกรรม5อย่างที่ขวางมรรคผลนิพพานแต่น่าเสียดายน่าสงสารคนเหล่านี้ไม่ทำให้แจ้งถึงที่สุดประมาทในธรรม ที่อาจารย์เอามาเผยแพร่ กลายเป็นวิบากกรรมซ้อนทับ เมื่อไหร่ยังมัวเมาไม่สำนึกก็จะปิดกั้นไปอีกหลายภพชาติคิดว่ารู้แต่ถูกสัญญามโนหลอกหมดครับสังขารมันหลอกได้ทั้งหมดเพราะสัญญามโนหรือในช่างมันละเอียด เสียจนสัญญาวิปลาสเธอ ยังไม่ดับ ดับอะไรดับสัญญาฝ่ายหลง มันถูกซ้อน ตรงนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะ ผมนึกบอกว่าอย่าประมาทในธรรม นะครับ ถ้ามันไม่ถอนอาสวะออกมาทั้งหมดเนี่ยยังประมาทไม่ได้นะฮะ มันจะหลงหมดเลยหลงอะไรหลงความรู้ พอฟังธรรมอาจารย์มันไปประมวลหมดเลยมันจะประมวลให้รู้ทั้งหมด มัน คิดมันปรุงไว้ทั่วในสังขารตัวเนี้ย แต่คุณไม่คุยรู้เลยว่า คุณรู้แต่ตามสังขารคุณรู้ที่สังขารมันปรุงแต่คุณไม่เคยรู้ว่ามันหลงสังขารทั้งหมดหลงสังขารสัญญาแท้จริงมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่มันต้องรู้ขึ้นมาเอง เห็นปึ้งขึ้นมาเนี่ย เกิดปัญญาชนิดเด็ดขาดฉับพลันหลุดพัวออกมา โพง นะฮะโพงชนิดเด็ดขาดนะไม่ใช่โพงขี้เป็ดขี้ไก่เพราะเข้าใจนิดๆหน่อยๆนั้นมันยังไม่ถอนอาสวะนะฮะแล้วก็ประมาทในธรรมนะฮะ กลับมาหลงอีกฮะ ผมถึงบอกว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องแยบคายฮะผมบอกว่าไม่มีใครสอนได้นะฮะธรรมะเนี่ย ที่สอนกันอยู่เนี่ยผมปลดล็อก แล้วผมก็ให้ลูกศิษย์ตามฟังผมไม่งั้นก็คนที่ถึงพร้อมเนี่ยฟังผมไปเรื่อยๆจนพัวทีเดียวนะฮะ การพัวไม่ใช่การไปรู้ไปปรุงแต่งเข้าใจตามไปเรื่อยไม่ใช่อย่างนั้น อันนั้นมันเป็นสัญญาสังขารหมดเลยหลงอะไรหลงสัตตนัง โอเค เดี๋ยวมีอีกหัวข้อสุดท้ายก็คือ เดี๋ยวขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะ ปฏิจจสมุปบาทมันทำหน้าที่ของมันตามขันธ์ห้าอายตนะหก แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่หลงเกิดดับในปฏิจจสมุปบาทภาษาธรรมเขาเรียกว่า อาสวะกิเลสคืออย่างนี้นะฮะ ผมจะอธิบายและจะมีคลิปเดียวในโลก นะฮะที่อธิบายให้แจ้ง เห็นใช่ไหม นี่คืออวิชชาความไม่รู้นะฮะตัวนี้แหละถ้าเปรียบเป็นสังโยชน์ก็ตัวที่10ส่วนวงกลมนี่คือวัฏฏะนะฮะ เนี่ยมันครอบเราเนี่ย สังขารสัญญากรรมสังขาร เมื่อมีสังขารจึงมีวิญญาณจึงมีนามรูปจึงมีสัพพายตนะจึงมีผัสสะจึงมีเวทนาจึงมีตัณหาจึงมีอุปทานจึงมีภพจึงมีชาติและก็ดับแล้วก็เกิดสังขารตัวใหม่ขึ้นมานะฮะ พระพุทธเจ้าถึงสอนให้รู้ รู้อะไร รู้ถูก สติสมาธิปัญญาต้องรวมเป็นหนึ่งนี่คือ สติสมาธิปัญญาสามตัวนี้ต้องรวมกันโดยที่มันแยกไม่ออกว่าคือสติหรือสมาธิหรือปัญญานะเพราะพวกนี้มันเป็นตัว อาสวัคยายานที่จะทำลาย ตัวนี้นะฮะ ตัวไหนตัวนี้มันแฝงอยู่ในสังขารนะฮะแล้วมันเกิดดับเร็วมากเลยนะเนี่ย สัตตนังหรือนายช่างนี่คือฝ่ายเกิดนะฮะ เมื่อมีสังขารปุ๊บเนี่ยถ้ายังไม่ดับตัวนี้ ตัวนี้ยังออกไม่หมดนะอาสวะตัวนี้ยังออกไม่หมดยังไม่ปิ้นออกมานะตัวนี้มันจะเกิดปังเกิดปังเลยเนี่ยตัวไหนก็ได้สัตตนังหรือนายช่างเนี่ยมันจะเข้าสังขารปรุงปั๊บเนี่ย ปังเลย คือมันจำได้ขึ้นมาก่อนมันจำได้ขึ้นมาก่อนสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาแล้วก็ถูกสังขารปรุง ปรุงแล้วก็เกิดเลย มันวิ่งเข้ามาเกิดเลยเกิดทะลุวิญญาณทะลุนามรูปสัพพายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติดับมันวิ่งมาถึงเนี้ยแล้วมันก็ดับลงแล้วก็สังขารตัวใหม่เกิดตัวนี้ก็เกิดตามฮะ นี่แหละฮะ ไอ้นี่คือตัววิญญาณคือตัวที่เขาบอกว่าธาตุรู้อะไรของเขานั่นนะที่จริงมันไม่ธาตุรู้หรอกก็คือนี่คือปฏิจจสมุปบาทแต่ตัวกิเลสคือตัวนี้ฮะสัตตานังหรือนายช่าง ที่มันแฝงอยู่ ในสัญญากรรมหรือสังขารฮะสัญญากรรมหรือมโนกรรม เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยที่เขาหลุดกันเนี่ยเขาปิกออกมานะฮะ ถ้าตัวนี้ยังไม่หลุดมันก็แค่รู้ทันสังขารมันไม่จบนะฮะ ผมจะบอกอวิชชายังไม่หมดนะฮะ รู้ทันสังขารรู้ทันความคิดพอคิดแล้วพวกนี้ก็ถูกไอ้สัตตานังหรือนายช่างมันหลอกว่า รู้ทันสังขารสังขารเป็นภพชาติไม่ใช่นะไม่ได้ตัดที่ตัวนี้คนที่รู้ทันตัวนี้ถือว่าดีนะฮะแต่ยังไม่จบนะฮะ ยังไม่หมดมันสังขารนี่จะปรุงให้รู้หมดเลย ยิ่งไปฟังธรรมที่เขาบรรยายอย่างผมบรรยายอย่างเงี้ยอย่าง พุทธวจนะอย่างเงี้ยมันจะรู้หมดเลยเนี่ยตัวนี้มันจะปรุง แล้วมันก็จะจำไว้ในสัญญากรรมตัวนี้มันจะโลดแล่นอยู่ ทีเนี้ยพวกนี้จะถือว่าดีจะระงับตัวสังขาร แต่ตัวนี้ไม่ออกนะฮะตัวนี้แหละคือตัวที่อาสวะเลยฮะ สติสมาธิปัญญามันจะต้องมาเห็นแจ้งในตัวนี้นะฮะ อย่างที่ผมทำคลิปอัดเสียงไปเมื่อเช้าเนี่ย ลูกศิษย์ผมที่เป็นพระอยู่ทางกระบี่นะฮะที่ผมเปิดดวงปัญญาให้ปีที่แล้ว แกก็ตื่นรู้ฟังผมคลิปเดียวนะไอ้ คืนเดียวนะตื่นรู้ขึ้นมาเลยรู้ตัวโต้พร้อมหมดเลย ผมก็มาเปิดให้เห็นสัญญาตัวนี้ แต่มันยังเข้าไม่ถึงตัวนี้นะฮะแล้วก็ แกก็เหมือนคิดว่ารู้เข้าใจทั้งหมดแล้วแกก็ประมาทในธรรมนะฮะ ทิ้งไป คิดว่าเข้าใจแล้วรู้ทั้งหมดแล้ว แต่มันยังไม่รู้ว่าหลงยังไม่เห็นตัวหลง นะฮะ ฝ่ายเกิดเนี่ยมันเกิดดับเร็วมากนะฮะในช่างหรือสัตตนังเนี่ยซึ่งสังขารเนี่ยเราจะไม่เห็นมันตัวมันหรอกไอ้ตัวเนี้ย แต่มันวับเดียวมันจะหลุดออกมาเลยตัวนี้มันจะเป็นก้อนนะฮะ กระจุกอยู่ เวลาสติมันตั้งมั่นมากนี่มันจะมารวมตัวกันหมดเลยไอ้ตัวสัตตนังเนี่ย สังขารก็ปรุงไม่ได้ตอนในขณะนั้นถ้ามันหลุดออกมาได้ถ้ามันเห็นได้ตอนนั้นมันจะพัวเลย นะฮะไอ้ตัวสัญญากรรมตัวเนี้ย มันจะเกิดตัวเนี้ยมันจะเกิด เวลามันตั้งมั่นขึ้นมาตัวนี้มันจะรวมตัวกันนะฮะสติสมาธิปัญญานี่รวมเป็นหนึ่ง สัมปชัญญะนี่มันจะตั้งมั่นมากมันจะรวมกันหมดเลยมันจะไม่สนใจเรื่องอื่นเลยในขณะนั้นอ่ะมันจะตั้งมั่นมากตั้งมั่นเพื่อจะเห็นตัวเนี้ยเพื่อตัวนี้มันจะหลุดออกมาตามจากสังขารเนี่ย ตัวนี้มันจะเกิดดับเร็วที่พระพุทธเจ้าว่าช่องว่างในที่แคบๆสัตตนังหรือในช่างนี่มันเกิดดับเร็วมากเลย เราถ้าเราไม่เห็นตัวนี้เราไม่รู้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ดับนะ ผมบอกเลยติดตัวรู้หมดเลยรู้ทันสังขาร เข้าใจสังขาร แต่ไม่แจ้ง ผมบอกเพราะตัวอาสวะจริงๆมันอยู่ตัวนี้ ซึ่งการเกิดของมันเนี่ยมันเกิดเข้ามาในสัญญาสังขารวิญญาณนามรูปสภายตนะ คนที่ฟังคลิปผมเนี่ยมันจะตัดที่ตัวเนี้ยเนี่ย มันจะตัดที่สังขารรู้ทันสังขารรู้ทันสังขารเนี่ยมันจะไม่ไปไม่ถึงตัวนี้ นะฮะ มันไปบางทีมันก็ไปถึงแต่มันรู้เท่าทันสังขาร ถือว่ารู้ถูก แต่มันมีโอกาสหลงได้ฮะตัวเนี้ย เพราะตัวนี้มันรู้เยอะไอ้สังขารตัวเนี้ยไอ้สังขารกับสัญญาเนี่ย มันบังตัวสัตตนังไว้หมดแหละกับนายช่างไอ้ตัวความคิดเนี่ย กับตัวความจำเนี่ยมันทำงานพร้อมกันแล้วเร็ว เราไปรู้ทันมันรู้ทันมันอ่ะมันไม่จบหรอกพอมันพิจารณาไปตรงนู้นตรงนี้เราก็หลงรู้ตามมันนะฮะ หลงอยู่ยังไม่เป็นอวิชชาเอ้ยยังไม่เป็นวิชายังหลงอยู่หลงรู้ตามมันเนี่ย ตัวหลงจะดับไปจะเป็นวิชาได้ตัวนี้ต้องหลุดออกมานะสัตตนังหรือนายช่างนะฮะแล้วสิ่งที่จะทำลายสัตตนังหรือนายช่างได้ก็คือสติสมาธิปัญญา ที่เป็นหนึ่งตั้งมั่น ระดับ ตอนที่มันตั้งมั่นมากเนี่ยมันระดับฌานเลยนะฮะฌานสี่ ฮะเป็นอาสวะฌานสี่คือมัน ฌานสี่เนี่ย มันจะมีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาอยู่ในนั้นทั้งหมดไม่ใช่ฌานสี่ไปอยู่ในฌานสี่ตัวเดียวนะ1 ถึง 4เนี่ยมันจะอยู่ในองค์ฌานสี่เนี่ยม้วนอยู่ในนั้นอ่ะ ถ้าเข้าไปอยู่ในฌานสี่มันจะเป็นอุเบกขามันไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ ไม่สามารถที่จะตัวนี้จะตั้นได้เพราะมันปล่อยวางทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะมีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาอยู่ในขณะนั้นตั้งมั่นอยู่แต่มันทำงานเร็ว ในรอบของมันอ่ะเพื่อจะปิ้นเอาตัวนี้ออกมา ผมถึงบอกว่าอย่าประมาท ในธรรมผมตัวนี้นะมันเกิดดับเร็วมากที่พระพุทธเจ้าบอก ไอ้พวกสังขารสัญญาเนี่ย วิญญาณนามรูปอะไรมันก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมถ้าตัวนี้ออกไปหมดแล้วมันเป็นธรรมดาเป็นปกติเลย ไม่มีอะไรแท้จริงเราหลง เราไม่รู้อะไร เราไม่รู้ข้างในเราไม่รู้ว่ามันมีอาสวะมันมีความเป็นเราที่มันซ่อนละเอียดลึก แล้วมันแยบคายตัวนี้มันละเอียดจนเราไม่สามารถที่จะเห็นการเกิดดับของมันได้นะฮะ คือมันพุบเดียวแล้วมันปิ้นออกมาหมดน่ะมันถึงจะ ตัวนี้มันจะลอยเข้าไปแทนนะฮะเนี่ยสติสมาธิปัญญามันจะไปรวมเป็นหนึ่ง ตัวนี้จะหมดไปนะฮะ ตัวนั้นไม่มีตัวนี้จะหมดไปกลายเป็นสติสมาธิปัญญาเข้าไปแทนนะฮะ
เอาไปเนี่ย
ไอตัวสัตตนังหรือนายช่างจะศูนย์หมดเลย ตรงนี้แหละครับถึงจะเข้าสู่ความเป็นอิสระจริงๆไม่ยึดติดอะไรเลยข้างในอ่ะไม่ยึดถืออะไรเลย เดี๋ยวผมจะเอาคุณบัวเนี่ยภรรยาผมเนี่ยมาออกคลิปคือยังไม่ได้ออก เดี๋ยวก็จะได้พูดไอ้เรื่อง คนที่แค่ได้อะไรนะแค่ได้รู้ใช่ไหม ฮะ แค่รู้ได้ความรู้ ขึ้นมาเฉยๆแต่ยังไม่รู้ว่าหลง ก็ประมาทในธรรมอาจารย์ แล้วก็ อยากจะสอนนะครับ อยากจะสอนคน เหมือนที่เนี่ย ที่อะไรเนี่ยถ้ารู้ถูกเนี่ยมันจะแทงเข้าไปเรื่อยๆนะฮะมันจะไม่ติดตัวรู้เหมือนคนเนี้ย ลูกศิษย์ผมที่ผมเปิดให้เนี่ย โอ้โหเขาเห็นทั้งหมดเลย เขาไม่ประมาทในธรรมเนี่ย คนเนี้ย เดี๋ยวนะฮะ เนี่ย ความคิดที่เห็นบางทีมันก็บอกกูเป็นพระอรหันต์อยากไปสอนคนนั้นคนนี้เนี่ยฮะบางทีมันพูดเป็นพระอรหันต์อะไรยังอยากดีอยากเด่นอยู่นี่นะฮะ คือ มันกำลังจะทำลายอาสวะนะฮะอยากดีอยากเด่นอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้อะไรกับมันมันคิดเยอะแยะก็สักแต่ว่าคิดอะไรก็ไม่ได้ทุกข์นี่นะฮะขนาดคิดอะไรก็ไม่ได้ทุกข์นะฮะ ตัวนี้ยังไม่ออกนะ ถ้าหลงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ในนั้นนะฮะ มันจะไม่ไปต่อมันจะถูกล็อกสเปคไว้เลย แต่ถ้าไม่หลงทั้งสองตัวเนี่ย หลงรู้อยากจะสอนหรืออยากจะอะไรทิ้งให้หมดเลย ตนอาสวะมันคายออกมานู่นนะฮะ ถ้าทิ้งทั้งตัวอยากสอนหรือตัว สงสัยหรือตัวเข้าใจเนี่ยจะไปยุ่งกับมันเลย อาสวะตัวนี้มันถึงจะคายออกมานะฮะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหมันจะไปติดตัวอยากจะสอนคิดว่าตัวเองรู้ไปติดตัวรู้หมด โอเคคลิปนี้ ก็จะพูดอยู่แค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย ผมนึงบอกว่าอย่าประมาทในธรรมอาจารย์เมื่อไหร่อาจารย์เปิดปลดล็อกให้รู้ตัวทั่วพร้อมแยกรู้กับคิดออกแล้วเนี่ย มีสติปัญญาเนี่ยไม่ได้เข้าไปทำอะไรแล้วเนี่ยมันจะ พวกนี้มันจะเราต้องเพียรต่ออย่าปล่อยอย่าหลงละเลงเดี๋ยวมันจะถูกดูดออกไปแล้วจะหลง นะฮะอย่าหลงละเลงแนบเลย แนบเข้ามาให้รู้ตัวทั่วพร้อมไว้ตัวสติสมาธิเนี่ยมันอยู่กับกายกับใจไว้ นะฮะอย่าประมาท เดี๋ยววันหนึ่งมันจะ มีกำลังขึ้นมาตั้งมั่นขึ้นมามันจะบุ๊บมันจะดูดเอาพวกอาสวะทั้งหมดมาเป็นก้อนเป็นแท่งกระจุกแล้วปิ้นออกมาทีเดียวนะฮะ แล้วคุณจะรู้ว่าของจริงมันอยู่ตรงนี้แล้วมันเห็นความโง่ความหลง จริงๆแล้วก็หลงว่าตัวเองอ่ะที่ผ่านมาน่ะหลงรู้หลงเข้าใจหมดแท้จริงแม่งคุณหลงหมดเลยหลงสังขารสัญญาเชื่อว่าตัวเองรู้ที่จริงสิ่งที่รู้น่ะหลงหมด ธรรมะไม่เคยรู้อะไร โอเคครับนั้นคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับ